ล่องสะเปา คือการลอยประทีปและเครื่องสักการะทางน้ำของชาวล้านนา เป็นการทำบุญบริจาคทาน อุทิศส่วนกุศลแก่ผู้ล่วงลับ และแก่ตนเองในภายภพหน้า ชาวเชียงใหม่นิยมทำสะเปากันที่วัดหลังเทศกาลออกพรรษา โดยจะสร้างแพหรือเรือที่บรรจุข้าวของเครื่องใช้ และข้าวใหม่เพื่อส่งให้กับบรรพบุรุษ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ทุกวัยในครอบครัวสามารถเข้าร่วมได้ ทำให้เกิดความสัมพันธ์อันดีในครอบครัวและชุมชน ชาวบ้านเชื่อว่าการล่องสะเปาลอยเคราะห์เป็นการปล่อยเคราะห์ทุกโศกโรคต่างๆไปตามแม่น้ำปิง และเป็นการขอขมาพระแม่คงคาที่ใช้ดื่มกินตลอดทั้งปี ชาวบ้านจะนำเครื่องอุปโภคบริโภค รวมถึงเครื่องสังเวยที่ใส่ไว้ในสตวง จะนำมาใส่ลงในสะเปา เพื่อลอยไปกับสะเปา เป็นการสะเดาะเคราะห์แก่ผู้กระทำ การทำสะเปานั้นมีความพิถีพิถัน เน้นไปที่ความสวยงาม โดยอุปกรณ์ที่ใช้เริ่มต้นจากการนำไม้ไผ่ที่มีอยู่ในท้องถิ่นมาขึ้นโครงเป็นรูปเรือสำเภา ผูกด้วยตอกเพื่อประกอบทุกส่วนเข้าไว้ด้วยกัน แล้วต่อด้วยการสานตอกเข้าไว้ด้วยกัน เพื่อทำแผ่นรองเครื่องสักการะในสะเปา สิ่งนี้จำเป็นต้องอาศัยทักษะในการจักสานรวมเข้ามาด้วย แล้วนำกระดาษมาปิดล้อมให้เป็นตัวลำเรือจากนั้นตกแต่งด้วยลวดลายที่สวยงาม นำไม้ไผ่เรียวมาปักตรงกลางเป็นเสากระโดง ผูกเชือกที่ติดธงทิวไปยังเสากระโดงเพื่อความสวยงาม
อีกอย่างหนึ่งที่จะอยู่ในสะเปาก็คือสตวง สตวงนี่ก็จะเป็นเครื่องปูจาเคราะห์นะครับ เครื่องส่งเคราะห์หมายถึงว่าสิ่งที่มันบดี ที่ ในรอบปีที่เราประสบพบเจอมาเนี่ยหรือว่าอยู่ อาจจะมา มาพ่องพายกับตัวเฮา นะครับมาพ่องกายกับตัวเฮาเนี่ยเฮาก็จะสลาสลุงด้วยน้ำขมิ้นส้มปล่อย น้ำขมิ้นส้มปล่อยเวลาเฮาสลาสลุงเฮาก็จะเช็ด อย่างนี้อย่างเสื้ออย่างผ้าอย่าง ตัวเช็ดตั้งแต่หัวลงมาถึงตัวแล้วก็เอาใส่ไป ในสตวง แล้วก็บางคนก็ตัดเล็บตัดผมลงไป เพื่อที่จะเป็นการส่งเคราะห์
ความเชื่อของชาวบ้านมองว่าประเพณีล่องสะเปา นอกจากจะเป็นเรื่องของการทำบุญให้กับผู้ล่วงลับแล้ว ยังเป็นการทำทานให้คนที่ยังมีชีวิตอยู่ได้อีกด้วย เพราะคนยากไร้ที่อยู่ปลายน้ำสามารถนำสิ่งของที่อยู่ในเรือสะเปาไปใช้ต่อได้ ถือเป็นการทำบุญอีกทางหนึ่ง
ก็อยู่ในนั้นแหละ อยู่ที่ว่าใครจะเก็บ เขาปลายทางนู่นเขาก็เก็บจริงๆแล้วสะเปาเนี่ยมันก็คือการทำบุญอ่ะ ทำบุญให้อุทิศส่วนกุศลให้ผู้ล่วงลับ เพราะของนั้นไปแล้วเนี่ยใครที่ไปเก็บได้ก็เขาก็เอาของไปใช้ต่อ ก็คือนั่นก็คือได้เราเป็นบุญเป็นกุศลได้บุญบางทีอย่างมีกล้วยอย่างเงี้ยกล้วยเป็นเครือยาวใหญ่ๆนั่นเขาก็เห็นไหม ได้กิน ถ้าถึงที่สุดแล้วไม่มีใครเอาเลยเนี่ยมันจมลงน้ำก็เป็นอาหาร ปลา นี่แหละมันก็จะพวกนี้ก็จะย่อยสลายไปตามธรรมชาติสะเปาเนี่ยเราจะวางบนแพอีกทีหนึ่งซึ่งลักษณะของแพเนี่ยจะรองรับน้ำหนักแล้ว สะเปาเวลาลอยไปเนี่ยมันจะไม่คว่ำไม่จม
เสน่ห์ของสะเปาของเชียงใหม่นี่จะไม่ตรงกับวันที่ 15 ค่ำนะครับ ก็คือคงจะไม่ใช่ ในช่วงของยี่เป็ง ซึ่งในช่วงของยี่เป็งเนี่ยทางวัดนะครับจะ ประกอบพิธีกรรม ฟังอานิสงส์ จุดผางประทีปบูชาแม่กาเผือก และตั้งธรรมหลวงหรือถวาย มหาเวสสันดรชาดกนั่นเป็นพิธีกรรมในวันที่ 15 ค่ำหรือยี่เป็ง ในส่วนของสะเปานะครับก็จะเป็นช่วงระยะเวลาอันเกิดหลังจากนะครับ การบูชาผางประทีปและก็ตั้งธรรมหลวง จึงเป็นกิจกรรมของชุมชนในเรื่องของการจัดโดยเฉพาะในวันเดือนแรมนะครับ ชุมชนก็จะมีพิธีกรรมอีกชุดหนึ่งขึ้นก็คือการทำเป็นรูปสำเภาหรือแพนะครับบรรจุเข้าของเครื่องใช้โดยเฉพาะชุมชนที่อยู่ริมแม่น้ำ ปิงนะครับยกตัวอย่างเช่นสันทรายต้นกอกนะครับซึ่งก็อยู่ระหว่างตั้งแต่ท่าหลุกจนถึงท่ากระดาษเนี่ยมีหลายชุมชนที่ปฏิบัติร่วมกันนะครับ
อาจารย์ดร.สราวุธ รูปิน อาจารย์ประจำคณะวิจิตรศิลป์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่กล่าวด้วยว่า การมีส่วนร่วมของเด็กและเยาวชนในพิธีกรรมนี้ ยังช่วยให้ได้เรียนรู้และเข้าใจถึงคุณค่าของประเพณีและวัฒนธรรมท้องถิ่น ทำให้ประเพณีนี้มีความหมายและความสำคัญต่อการสืบสานวัฒนธรรมในอนาคต
ส่วนใหญ่ก็ มีทุกวัยนะครับแต่ส่วนใหญ่ครอบครัวจะจูงลูกจูงหลานมาเข้าร่วมพิธีกรรมเพราะว่ามันเป็นความร่วมบุญละไมเชิงประเพณี สามารถเข้าร่วมได้นะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ผมมองเห็นว่ามันเป็นสายใยของครอบครัวก็คือการ ทำสเปาร่วมกันนี่แหละบทบาทของพ่อแม่บทบาทของปู่ย่าตายายและบทบาทของลูกนะครับในการประกอบเครื่องพิธีกรรมและทำรูปแบบของสเปาขึ้นมาเนี่ยตัวนี้เป็นสายใยที่ทำให้คนนั้น เชื่อมโยงในเรื่องของความคิดในเรื่องของรูปแบบสเปาไว้ในแนวคิดของตัวเองและพิธีกรรมความเชื่อนะครับและคนที่เป็นคนสังคมรุ่นใหม่เนี่ยกิจกรรมที่มันมีส่วนร่วมและสนุกสนานเนี่ย น้องๆเยาวชนเนี่ยจะเข้ามาและจะเลือกกิจกรรมนี้ นะครับในการเข้าร่วม เพราะว่าอยู่ในช่วงในห้วงของความสุขความปิติหลังฤดูการเก็บเกี่ยวและเป็นช่วงหน้าหนาวด้วยซึ่งภาคอื่นๆก็ไม่ค่อยจะมีเรื่องของอากาศหนาวในบริบทของประเพณีและพิธีกรรม
นางสาวอิ่มหทัยกินจินะ ผู้อำนวยการสำนักส่งเสริมเศรษฐกิจสร้างสรรค์เชียงใหม่ระบุว่า แนวทางในการพัฒนาการเรียนรู้ผ่านประเพณีล่องสะเปา คือต้องสร้างการบูรณาการที่สามารถเชื่อมโยงกับวัฒนธรรม สังคมและประวัติศาสตร์ได้ โดยเฉพาะการใช้ประเพณีนี้เป็นเครื่องมือในการสื่อสารกับเด็กและเยาวชนที่อาจยังไม่เข้าใจบริบททางสังคมและรากเหง้าของตนเอง
ทีเนี้ยถ้ามาถามว่าแล้วจากตัวสเปาเองอะค่ะมันสามารถ เป็นประเด็นในการมองว่าเราจะพัฒนาต่อไปทั้งเรื่องของ การศึกษาหรือเรื่องของเศรษฐกิจอย่างไรอย่างเงี้ย ในเรื่องของการศึกษาเนี่ยอิ่มคิดว่าเรื่องแรกมันเป็นโจทย์ในการ สร้างการเรียนรู้ผ่านการบูรณาการได้นะคะซึ่งเรื่องที่สำคัญเลยก็คือเรื่องที่หนึ่งก็คือสเปาอาจจะเป็น ลักษณะของ อ็อบเจกต์หรือว่ารูปทรงบางอย่างที่เห็นได้ชัดเพื่อสื่อสารในเรื่องที่ เด็กหรือว่าเยาวชนหรือคนรุ่นใหม่อะไรเงี้ยอาจจะยังไม่ได้เข้าใจในบริบททางสังคม หรือรากเหง้าของตัวเองที่พัฒนามาก็คือหมายถึงว่ามันสามารถเชื่อมโยงการเรียนรู้ในเชิงวัฒนธรรมสังคมประวัติศาสตร์เรื่องที่หนึ่งเนาะ เรื่องต่อมาก็คือสเปาคือเรือวัตถุประสงค์คืออยากให้ลอยได้เพื่อเป็นแบบพาหนะไปนำทางไปสู่คนบนสวงสวรรค์อะไรก็ตามเนี่ยก็สามารถคอมไบเรื่องของการเรียนรู้เชิงวิทยาศาสตร์หรือว่าการออกแบบหรือว่าการเลือก คัดสรรตัววัสดุที่มาประกอบอะไรเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นมันมีเชิง วิศวกรรมได้มีเชิงวิทยาศาสตร์มีเชิงการคำนวณได้อันนี้สามารถอิ่มว่าสามารถทำได้กับตั้งแต่แบบเด็กๆเลยอ่ะเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้และก็การทดลองให้ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่สำคัญสำหรับคนรุ่นใหม่ด้วยนะคะ
ประเพณีล่องสะเปา นอกจากจะเป็นการทำบุญตามวิถีชีวิตของคนล้านนาแล้ว ยังเป็นประเพณีที่แสดงให้เห็นถึงความสมัครสมานสามัคคีของคนในชุมชนทุกวัย ถือเป็นส่วนสำคัญที่จะช่วยกันอนุรักษ์ให้มรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมชิ้นนี้คงอยู่อย่างมีคุณค่าต่อไป